ครับตอนนี้เราพาท่านผู้ชมทุกท่านมาอยู่ที่โนนธาตุบ้านโจดนะครับตำบลหนองข่าอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะครับ ซึ่งหลังจากที่เราได้ลงข้อมูลแหล่งโบราณสถานหลาย ๆ ที่ภายในพื้นที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์แล้วก็ได้มีแฟนเพจนะครับ ได้ส่งข้อมูลที่ตั้งของโบราณสถานแห่งนี้นะครับว่าภายในโรงเรียนบ้านโจดนะครับ ก็มีธาตุเหมือนกัน เราก็เลยได้เข้ามาสำรวจนะครับสาธุขออนุญาตนะครับ เมื่อกี้ขับรถเลยไปด้านนู้น แต่ก็ชำเลืองตามองอยู่ มองระยะไกลไม่เห็นอิฐนะครับ ก็เลยไม่ได้ลงมา แล้วก็ไปกลับรถ นี่ ปัจจุบันนะครับโบราณสถานอยู่ในสภาพพังทลายนะครับ ตัวเรือนธาตุเองหรือว่าส่วนยอดได้หักพังทลายลงมานะครับ เหลือเป็นฐานอิฐนะครับก่อเรียงกันนะครับ เป็นส่วนฐานนะครับ แต่ว่าในส่วนของเรือนธาตุหรือว่าส่วนยอดได้หักพังทลายลงมาแล้วสาธุนะครับ ชาวบ้านเรียกว่าโนนธาตุนะครับโนนธาตุบ้านโจดตำบลหนองขาอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะครับถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ใหม่เลยสำหรับผมนะเพราะว่ายังไม่เคยได้ยินข้อมูลที่ผ่านสื่อโซเชียลทาง YouTube หรือว่าช่องทางต่างๆนะครับ วันนี้เราก็เลยพาท่านผู้ชมทุกท่านมาร่วมย้อนรอยชมโบราณสถานโนนธาตุด้วยกันนะครับ พื้นที่โรงเรียนแห่งนี้น่าจะเคยเป็นวัดเก่านะครับไข่นกด้วย <laughs> ฟักหรือยังเอ่ยนี่นะครับชาวบ้านบอกว่ามีเฉพาะตอนที่มาขอเลขนะครับ <laughs> ขอหวย โอเคนะครับ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมทุกท่านมาชมบรรยากาศของโนนธาตุนะครับ เพียงแค่นี้สำหรับสถานที่ต่อไปนั้นจะเป็นที่ไหนรอกดติดตามนะครับ รอกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับครับ